ย้อนกลับมาที่ประเด็นนิรโทษคดีทางการเมือง
ค่ะ
อย่างที่กราบเรียน สัญญาณ อันตรายสำหรับ การเมืองและสังคมประเทศไทยณขณะนี้ก็คือ วาทกรรมที่กำลังถูกปั่นขึ้นมานิรโทษเหมาเข่ง
ระเบิดเวลาลูกใหม่กำลังจะเกิดขึ้น
เอาละครับ เราจะต่อสายไปที่
รองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยนะคะเป็นอดีตรองอธิการบดีมสธ.นะคะเป็นประธานอนุกรรมาธิการศึกษาและจำแนกการกระทำเพื่อประกอบการพิจารณาแนวทางการตราพรบนิรโทษกรรมสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
อาจารย์ขอถามในเชิงรัฐศาสตร์ในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ครับ
กรณีคุณทักษิณถูกสั่งฟ้องคดี 112 มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยกลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้คณะกรรมาธิการพิจารณาร่างกฎหมายนิรโทษทำงาน
ครับ
ยากขึ้นไหมอาจารย์ยากขึ้นไหมถามจริงๆ
ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรที่ยากขึ้นนะครับหรือว่าทำให้เกิดความหนักอกหนักใจอะไรเลยครับพี่ดนัยเพราะว่า
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราก็ทำงานกันบนหลักการนะครับคือต้องบอกว่าเรื่องของการนิรโทษกรรมเนี่ยเกิดขึ้นมาประมาณ2 เดือน 3 เดือนแล้วนะครับ
ครับ
ในการตั้งคณะกรรมการวิสามัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มาก่อนกรณีที่จะมีอัยการสั่งฟ้องคุณทักษิณในมาตรา
ครับ
112 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ต้องเดินตามหลักการอยู่แล้วครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระบวนการในการทำงานนะครับที่เป็นไปตามไทม์ไลน์ปกตินะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่
ครับ ครับครับ ครับ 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 ครับ
มีความหนักหนักใจเลยครับ
ครับ ครับด้วยความเคารพนะ ในการพิจารณาเรื่องร่างกฎหมายนิรโทษครั้งนี้ถ้าครอบคลุมคดี 112 ด้วย ก็เป็นปัญหาไม่ครอบคลุมก็เป็นปัญหา สมมุติว่าครอบคลุม
ครับ
112 และไม่รวมไปถึงคดีของคุณทักษิณก็เป็นปัญหารวมถึงคดีคุณทักษิณก็เป็นปัญหาอาจารย์รู้สึกอย่างนั้นไหมครับ
คือแน่นอนครับเรื่องประเด็นมาตรา 112 เนี่ยเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวนะครับในทางการเมืองแล้วก็เป็นประเด็นที่ในสังคมนั้นยังมีความเห็นที่แตกต่างกันสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปในทิศทางไหนเนี่ยเป็นปัญหาตลอดอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่อยู่บนหลักการเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้การทำงานนั้นเนี่ยอาจจะเดินไปไม่ได้นะครับผมยกตัวอย่างให้พี่ดนัยคุณอมรรัตน์ฟังนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการไปบิดเบือนกระแสนะครับในลักษณะการที่บอกว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับได้ถอดในเรื่องของมาตรา
ครับ
112 ออกไปนะครับก็มีคนมาเรียกร้องว่าให้ใส่เรื่องนี้กลับไปเสียหรืออะไรต่างๆนะครับขณะเดียวกันก็มีคนมาเรียกร้องเหมือนกันว่าอย่าไปใส่เรื่องนี้แต่ซึ่งในข้อมูลข้อเท็จจริงนั้นต้องบอกว่าในการพิจารณาเรื่องมาตรา
ครับ
112 นั้นเนี่ยก็เหมือนกับฐานความผิดอื่นๆนะครับซึ่งเราไม่เคยตัดฐานความผิดไหนเลยออกไปนะถ้าเป็นฐานความผิดที่เกี่ยวเนื่องกับแรงจูงใจทางการเมืองนะแต่ยังไม่ได้มีข้อสรุปใดๆทั้งสิ้นนะครับว่าเราจะตัดหรือไม่ตัดเพราะเป็นช่วงของการพูดคุยกันอยู่นะแต่ว่าวันหนึ่งพอเกิดเรื่องของคุณทักษิณมันกลับด้านกันครับ
ครับ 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 ครับ
ในการที่พอถ้ามีมาตรา 112 อยู่เดี๋ยวจะถูกโยงอีกว่านี่คือการนิรโทษกรรมเพื่อช่วยเหลือคุณทักษิณหรือไม่
ครับ
นะซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ มีการพูดถึงเรื่องชื่อคุณทักษิณเลยแม้กระทั่งครั้งเดียวแต่เพราะผมเข้าประชุมทุกครั้งฟังทุกนาทีนะครับไม่เคยมีการพูดทั้งในการพูดเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการนะทั้งชื่อคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์หรือว่าฐานความผิดอย่างกรณีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการพูดว่าจะไปช่วยเหลือคุณยิ่งลักษณ์ไหมนะซึ่ง
ครับ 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 ครับ
พอเราไปดูในข้อเท็จจริงเนี่ยฐานความผิดในคดีที่เกี่ยวข้องคุณยิ่งลักษณ์นั้นไม่มีเลย
ครับ
นะแล้วก็ไม่เคยมีการพูดชื่อคุณยิ่งลักษณ์เลยเช่นเดียวกันกับชื่อคุณทักษิณก็ไม่เคยพูดเลยครับ
โอเค โอเค ครับ ครับครับถ้าฉะนั้นกลับมาตั้งหลักกันตรงนี้ คดีที่เข้าข่ายจะได้รับการนิรโทษต้องเป็นคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อืม
คราวนี้มันอยู่ที่นิยามของคำว่าแรงจูงใจทางการเมืองที่ยังไม่สะเด็ดน้ำยังไม่มีข้อยุติใช่ไหมครับว่า คำว่าแรงจูงใจทางการเมืองเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรขอบเขตกว้างขวางขนาดไหนใช่ไหมครับ
ครับคือคำว่าแรงจูงใจทางการเมืองเนี่ยในการตั้งอนุกรรมาธิการชุดแรกนะครับซึ่งเป็นชุดข้อมูลสถิตินั้นเนี่ยได้มีการเสนอเข้าสู่ชุดใหญ่แล้วนะครับแล้วก็มีการปรับแก้อะไรกันนิดนะครับในขณะเดียวกันชุดที่2ซึ่งเป็นชุดอนุจำแนกที่ผมเป็นประธานอนุกรรมาธิการเนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีการเพิ่มเติมลงไปในเชิงรายละเอียดนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องเชิงเทคนิคนิดหน่อยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ใจความก็ไม่กันนะครับนั่นก็คือการนิรโทษกรรมให้กับบรรดาการทำความผิดและซึ่งเกิดจากการขับเคลื่อนนะครับในเรื่องทางการเมืองซึ่งเกิดจากเจตนารมณ์นะครับหรือมีแรงจูงใจอะไรต่างๆนะให้ออกมาแสดงออกทางการเมืองในช่วงระยะเวลา
ครับ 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 อืม อืม โอเค
20 ปีที่ผ่านมานั่นเองครับ
ครับครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ ในเชิงของการที่จะออกกฎหมายมันต้องนิยามกันให้ชัดว่า คำว่าแรงจูงใจทางการเมืองอะไรเข้าข่ายเป็นแรงจูงใจทางการเมืองอะไรไม่เข้าข่ายเป็นแรงจูงใจทางการเมืองไอ้นิยามตรงนี้เมื่อวาน3 ชั่วโมงที่ประชุมกันยังไม่จบยังไม่สะเด็ดน้ำใช่ไหมครับ
ในเรื่องแรงนิยามจูงใจทางการเมืองเนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงนะครับเมื่อวานที่ยังไม่เสร็จน้ำนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้เวลาถึง3ชั่วโมงนะครับ3 ชั่วโมงเมื่อวานนั้นเนี่ยก็จะเป็นการพูดในหลายๆประเด็นเลยครับ
ครับ ครับ
เรื่องนิยามแรงจูงใจทางการเมืองเป็นหนึ่งในนั้นนะครับกรอบระยะเวลาในการนิรโทษกรรมเป็นหนึ่งในนั้น
ครับ ครับ
แต่ยังมีการพูดประเด็นอื่นด้วยครับเช่นการจำแนกประเภทการกระทำในคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองซึ่งเราแยกเป็นคดีหลักคดีรองคดีอ่อนไหวหรือไม่คดีที่มีผู้ไปร้องนะครับว่าเป็นกระบวนการยุติธรรมในภาวะที่ไม่ปกติอย่างเช่นในช่วงการรัฐประหารเป็นต้นนะครับ
ครับครับ
แล้วเราก็ยังมีการพูดถึงทางเลือกด้วยนะครับว่าการนิรโทษกรรมนั้นจะใช้รูปแบบคณะกรรมการไหมนะหรือว่าจะไม่ใช้คณะกรรมการนิรโทษกรรมหรือว่าจะเป็นแบบผสมผสาน
ครับ อืม ครับ ครับ
นะแล้วถ้าใช้คณะกรรมการนิรโทษกรรมนั้นจะมีหน้าตายังไงนะครับและกลไกกระบวนการนิรโทษกรรมเป็นยังไง
ครับ
กรอบในการเยียวยานะครับหรือการล้างมลทินให้กับผู้ทำความผิดอันมีเหตุจากแรงจูงใจทางการเมืองเป็นยังไง
ครับ ครับ
หรือแม้ทั้งไปถึงเรื่องมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำและเสริมสร้างความปรองดองเพราะนั้นเมื่อวานเนี่ยคุยเจ็ดเรื่องเลยครับที่เป็น
ครับ โอ้7 เรื่อง7 ประเด็น
เรื่องนิยามแรงจูงใจเนี่ย
อืม
เอาเข้าจริงที่ถกเถียงกันเนี่ยไม่เกินประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีเท่านั้นเองครับ
โอเค
ค่ะ
โอเคผมเข้าใจว่า นิยามของคำว่าแรงจูงใจทางการเมือง อะไรเข้าข่ายมาจากแรงจูงใจทางการเมืองอะไรไม่เข้าข่ายมันก็จะไปโยงกับเรื่องคณะกรรมการ ที่เสนอให้ตั้งขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่กลั่นกรองทำหน้าที่วินิจฉัยว่าอะไรเข้าข่าย แรงจูงใจทางการเมืองเข้าข่ายจะได้รับการนิรโทษหรือไม่เข้าข่ายได้รับการนิรโทษ คณะกรรมการชุดนี้ก็ยังดีไซน์กันไม่เสร็จใช่ไหมครับ
คณะกรรมการชุดนี้ดีไซน์เรียบร้อยแล้วครับมีการเสนอเข้าไป2ครั้งแล้วนะครับ
ออก เอาเสนอสองครั้ง
ในการประชุมเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมก็มีการเสนอตัวแบบเข้าไปนะ
ครับ ครับจบไหมฮะจบไหมฮะ
อันนี้ที่ประชุม ยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบติดอะไรฮะติด
ครับที่ประชุมก็ให้มีการปรับแก้นะปรับแก้ครั้งนี้ผมก็เสนอเข้าไปใหม่นะครับก็มีปรับแก้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่เข้าใจว่า
อ๋อ
การประชุมสัปดาห์หน้านะครับก็น่าจะเป็นที่ยุติแล้วนะครับในเรื่อง
โอเค ครับ
องค์ประกอบครับกับการที่ต่างครับ
ครับ ครับโครงสร้างของกรรมการชุดที่จะทำหน้าที่วินิจฉัยการกรองคดีที่เข้าข่ายนะครับโครงสร้างของมันเนี่ยใครเป็นประธานแล้ว
ครับ
ส่วนผสมหลักๆจะมาจากไหนจะประกอบด้วยใครฮะ
ครับหลักๆเลยเนี่ยนะครับมี2แนวทางนะแนวทางที่เคยเสนอเข้าไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเป็นแนวทางที่เราจะเน้นนะครับไปในเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับโดยประธานนั้นเนี่ยก็จะให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็มีองค์ประกอบ เช่นอาจจะมีนายกรัฐมนตรีเป็นรองประธานนะครับแล้วก็มีองค์ประกอบจากหน่วยงานต่างๆเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าที่เสนอเข้าไป เมื่อวานเนี่ยนะครับอันนี้เราจะขยับนิดนึงก็คือว่าอาจจะตัดในส่วนของนายกรัฐมนตรีออกนะครับเพราะว่าจะมองว่าตำแหน่งที่ถนัดธุรกิจอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ไปให้น้ำหนักกับฝ่ายนิติบัญญัติที่เพิ่มขึ้นนะแต่ปรากฏว่าจากผลการประชุมเมื่อวานนะครับที่ประชุมก็เห็นว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารเนี่ยมากกว่าฝ่ายนิติบัญญัติแต่ก็อาจจะมีการปรับในเวอร์ชันที่3นะซึ่งก็อาจจะให้น้ำหนักกับเรื่องของกลไกของฝ่ายเช่นอาจจะเป็นในส่วนของหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมอะไรต่างๆต้นนะแล้วก็หลักๆเลยก็จะมีการปรับในเรื่องหน้าที่และอำนาจนะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้เป็นองค์กรที่มีหน้าที่ในการวินิจฉัยนะครับในเรื่องของการนิรโทษกรรมแล้วก็ส่งต่อให้กับบรรดาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องการนิรโทษกรรมซึ่งคดีจะอยู่ในชั้นตำรวจทั้งการสอบสวนนะครับในชั้นพนักงานอัยการหรือในชั้นศาลก็ตามแต่
โอเค
นะแต่เมื่อวานที่ประชุมก็บอกว่าอยากจะให้เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการจัดการเรื่องนิรโทษกรรมให้จบในตัวเองเลยนะเพื่อที่จะให้ความคล่องตัวและรวดเร็วนะนี่ก็คือสิ่งที่เราก็อาจจะไปปรับเพิ่มเติม
ครับ ครับ ครับครับ ตะกี่ประเด็นก็แล้วแต่อาจารย์ไฮไลท์จริงๆถ้าย่อเรื่องไฮไลท์จริงๆมันอยู่ที่ 2ประเด็นใช่ไหมครับก็คือนิยามของคำว่าแรงจูงใจทางการเมืองและ
ครับ
และโครงสร้างของคณะกรรมการที่จะมาทำหน้าที่กลั่นกรองคดีที่จะเข้าข่ายได้รับนิรโทษไฮไลท์อยู่ที่2อันนี้ใช่ไหมครับ
สองอันนี้เป็นหลักครับแล้วก็ยังมีเรื่องของกระบวนการเยียวยากับเรื่องของมาตรการนะครับ
เป็นหลักเลยนะฮะ โอเค โอเค
การทำ ครับ
โอเคแต่หลักๆแล้วมันเป็นพื้นฐานของเรื่องทั้งหมดเลยก็คือแรงจูงใจทางการเมืองและก็คณะกรรมการวินิจฉัยตรงนี้เป็น2ประเด็นคาดว่าจะจบภายในอีกกี่สัปดาห์หรือกี่เดือนข้างหน้าครับ
ค่ะ
ข้อสรุปสุดท้ายที่เราปักหมุดหมายนะครับก็คือจะต้องเสร็จเรียบร้อยก่อนจะเปิดสมัยประชุมนะซึ่งสมัยประชุมหน้านั้นจะเปิดในเดือนกรกฎาคมที่ครับ
เดือนกรกฎาจะต้องเสร็จก่อนเปิดสมัยประชุมเสร็จก่อนเดือน
ก่อนเดือนกรกฎาคม
ใช่ครับ
กรกฎาคมกลมๆนะครับก็มีเวลาแค่เดือนเดียวนะอาจารย์
ใช่ครับเพราะจริงๆตอนนี้งานทุกอย่างก็เรียกว่า90%แล้วก็ว่าได้นะครับก็รอเพียงแค่คณะกรรมการวิสามัญชุดใหญ่จะเคาะนะว่าจะเป็นอย่างไรครับ
โอเค โอเคโอเค
ส่วนในชุดอนุชุดที่ผมดูแลเนี่ยตั้งมาแค่ประมาณเดือนเองนะครับตอนนี้งานก็เรียกว่า
ครับ ครับ
90% แล้ว
ครับครับผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับ คดี112จะถูกรวมเข้าไปด้วยหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับนิยามของคำว่าแรงจูงใจทางการเมือง ถูกไหมฮะ
คดี112นั้นเนี่ยก็เหมือนกับอื่นนะครับทั้งหมดก็ต้องอิงกับเรื่องของแรงจูงใจทางการเมืองแล้วก็การจำแนกคดีนะ
โอเค
การจำแนกคดี
ซึ่งตอนนี้อย่างที่เรียน
โอเค
ค่ะ
ที่ดนัยว่าเราจำแนกเป็นสี่ประเภท
โอเค โอเคโอเค
นะคราวนี้เนี่ยจะรวมไม่รวมก็ต้องรอชุดใหญ่ก่อนครับ
โอเคโอเคสรุปก็คือจะรวมคดี112ด้วยหรือไม่ก็อยู่ที่นิยามของคำว่าแรงจูงใจทางการเมืองและรวมถึงดุลพินิจของคณะกรรมการกลั่นกรองคดีที่จะได้รับการนิรโทษอันนี้เป็น keyword ถูกต้องนะอาจารย์
ใช่ครับ
โอเคอาจารย์สุดท้ายเลยอาจารย์สุดท้ายเลยอาจารย์มีคนเขาตั้งข้อสังเกต เขาบอกว่าถ้าดูจากบริบททางการเมืองณขณะนี้ดูจากอารมณ์ของสังคมที่เริ่มกลุ่นขึ้นมาณขณะนี้และถ้าดูจากปัจจัยแทรกซ้อนเรื่องคุณทักษิณถูกสั่งฟ้องคดี112คำว่านิรโทษเหมาเข่งมันกำลังจะกลายเป็นวาทกรรมร้อนทางการเมืองที่ต้องระวังใช่ไหมครับอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักรัฐศาสตร์
ครับ ผมคิดว่า แน่นอนเรื่องของการนิรโทษกรรมนั้นมีเรื่องของความเห็นที่แตกต่างกันทุกยุคทุกสมัยนะครับและโดยเฉพาะถ้ามีปัจจัยเงื่อนไขที่เพิ่มเติมเข้ามาครับโดยเฉพาะเรื่องความเป็นการเมืองในเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะต้องถูกตั้งคำถามนั่นไม่ก็จะมีเรื่องการใช้ความเป็นการเมืองใช้การปั่นกระแสอะไรต่างๆขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องยึดถือก็คือหลักการที่ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้
ครับ โอเค
ต่างๆนะครับยึดผลได้นะครับแต่ก็ยอมรับว่าการนิรโทษกรรมครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากนะครับเพราะความยากของการนิรโทษกรรมครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่ระยะเวลาครับที่ยาวนานมากถึง
ครับ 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 ครับ
20 ปี
ครับ
นะซึ่งในแต่ละช่วงบริบทก็ต่างกันแล้วก็ character ของความขัดแย้งก็ต่างกันนะฮะประเด็นถกแถลงแสดงในการเมืองนะสถานการณ์
ครับ ครับ ครับ
ก็ต่างกันซึ่งต่างกับการนิรโทษในอดีตที่เราจะเป็นลักษณะการนิรโทษกรรมในเหตุการณ์หนึ่งแต่ครั้งนี้มันกินเวลายาวนานแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่มีบทต่างกันอย่างมาก
โอเค
อ่ะ
อาจารย์ฟันธงเลยนะครับอาจารย์พูดได้ไหมครับว่า
ครับ
วาทกรรมนิรโทษเหมาเข่งมันเป็น keyword ชี้สถานการณ์ทางการเมืองในช็อตต่อไป
เรื่องการนิรโทษกรรมนั้นมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์การเมืองในทุกยุคทุกสมัยที่ถูกพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
โอเค โอเค ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะคะเป็นประธานอนุชุดนี้ค่ะ
ผมก็จะว่าไฮไลท์อยู่ที่คำตอบสุดท้ายเมื่อถามว่า
นิรโทษ
วาทกรรมนิรโทษเหมาเข่งมันเป็น
เหมาเข่ง
keyword ชี้การเมืองใช่ไหมครับ อาจารย์ตอบว่า คำว่านิรโทษมันเป็น keyword ที่กำหนดสถานการณ์ทางการเมืองมาทุกยุคทุกสมัย
เพราะฉะนั้นก็คือใช่นั่นแหละ
จบไหม จบไหม
รอติดตาม
นิรโทษสุดซอยมันก็คือทำให้เกิดจุดเปลี่ยนวินาศสันตโลกันมาละ
แล้วปี67นิรโทษเหมาเข่งนี่จะเกิดจุดเปลี่ยนหรือเปล่าต้องระวัง
ต้องระวังต้องระวังมีคนพยายามจะจุด
ปั่นใช่จุดประเด็นนี้ให้เกิดขึ้น
มีคนพยายามจะจุด โอเคระวังนะระวังระวังไว้นิดหนึ่ง
ค่ะ